เชื่อว่าหลายคนน่ะคงเคยได้ยินคำว่ารักไร้เงื่อนไขแบบบ่อยๆอยู่ละ ถ้าพูดถึงความรักเนี่ยมันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นนะโดยที่เรามักจะมองในมุมมองที่แบบเรามอบความรักให้กับใครสักคนหนึ่งแล้วก็เราก็มักจะคาดหวังแหละว่าเราจะได้รับความรักนั้นตอบ แต่เมื่อใดที่เมื่อไม่ได้รับความรักนั้นตอบกลับมาเนี่ยเราจะรู้สึกผิดหวังเสียใจแล้วก็เป็นทุกข์ สิ่งเนี้ยมันคือการที่เราสร้างกรอบขึ้นมา แบบมีเงื่อนไขแล้วว่าเราต้องการให้เขารักตอบ ถ้าไม่ได้รักนี่คือมันผิดเงื่อนไข คือเรากำลังเอาตัวเราเองเป็นจุดศูนย์กลาง ทีนี้รักในเงื่อนไขถ้ามองอย่างผิวฟังอย่างผิวเผินนั่นก็คือเหมือนกับรักแบบที่ ไม่ว่ายังไงก็รักอ่ะ คือรักในแบบอย่างพ่อแม่รักลูกแล้วกัน ไม่ว่าลูกจะ ดีหรือไม่น่ารักยังไง พ่อแม่ก็รักลูกเสมอ หรือนั่งรักแบบในแบบรักเพื่อนหรือรักคนรักก็คือเราจะไม่ได้เอาปัจจัยภายนอกมาเป็นตัวชี้วัด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรูปร่างหน้าตาหรือการ ฐานะการงานการเงินต่างๆเนี่ยเราจะไม่ได้เอาจุดนี้มาเป็นตัวชี้วัด ทีนี้มันก็จะมีรักไร้เงื่อนไขแบบหนึ่งที่คนบางคนเข้าใจผิดว่าเหมือนกับการที่เรายอมทุกอย่างมันไม่ใช่ คือ การที่เรา ไม่ใช่เราต้องยอมให้เขาทำร้ายร่างกายหรือจิตใจเรา ซึ่งอันนี้มันก็ไม่ใช่เป็นความรักแบบไร้เงื่อนไขเหมือนกัน แล้วก็การที่คนคนหนึ่งเนี่ยผิดหวังจากความรักแล้ว เรามักจะจมปัก ไปกับความเศร้าหรือความทุกข์เป็นเวลานานๆน่ะไม่สามารถก้าวข้ามได้ ซึ่งมันเป็นการทำร้ายตัวเองไม่ได้รักตัวเองเลย มันเหมือนกับเราไม่สามารถปล่อยวาง หรือยอมรับเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆอ่ะ แล้วเราก็ไม่สามารถให้อภัยได้ด้วย ซึ่งมันเป็นการ ที่เราติดกับดักไอ้เงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมาอีก ทีนี้การเยียวยาตัวเองเนี่ยมันเป็นการที่พาเราออกจากเงื่อนไขที่เราสร้างขึ้นมาทำให้เราตระหนักเห็นว่า เราอ่ะต้องกลับมารักตัวเอง ให้ความสำคัญให้คุณค่าในหัวใจของตัวเองไม่ ยอมจมอยู่กับไอ้ความทุกข์หรือความเศร้าเจ็บปวดเป็นเวลานานๆ หรือไม่ควรที่จะกักขังตัวเองอยู่กับความเครียดแค้นหรือขุ่นเคือง หรือการโทษหรือด้อยค่าตัวเอง แต่กล้าที่จะกลับมายอมรับความจริง กล้าที่จะเผชิญกับความกลัว กลัวในเรื่องของการที่เราจะต้องอยู่คนเดียวหรือเปล่า หรือว่ากลัวในเรื่องของการที่เราต้อง เปลี่ยนรูปแบบการใช้ชีวิต รวมถึงการที่เรายอมให้อภัยแล้วก็รักอย่างไร้เงื่อนไขในตัวเองได้